ใครเคยได้ยินกฎ สามสิบ วินาทีไหม thirty seconds rule ก็คือเวลาเราจะทักใครเนี่ย ให้ดูก่อนว่าสิ่งที่เรากำลังจะทักเขาอะเขาสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้นได้ภายใน สามสิบ วินาทีไหม ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่ามีอะไรติดผมเขาอะเราสามารถทักเฮ้ยอะไรติดผมเธออะแล้วเขาสามารถเปลี่ยนสิ่งนั้นใน สามสิบ วินาทีได้ไหม ถ้าเปลี่ยนได้ให้ทัก แต่ถ้าเปลี่ยนไม่ได้เนี่ยอย่าไปทักเขาทำไมเธอตัดผมทรงนี้มา ผมที่เขาตัดใหม่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เขาไม่สามารถเปลี่ยนได้ในเวลา สามสิบ วินาที หรือว่าทำไมพักนี้ดูตัวดำจัง ทำไมพักนี้ดูอ้วนจัง เขาไม่สามารถเปลี่ยนให้ตัวเองผอมได้ภายใน สามสิบ วินาที ตุ๊กก็เคยเจอนะบางทีออกไปข้างนอกแบบทำไมพักนี้สิวขึ้นเยอะจัง ลูกก็เคยโดนเหมือนกันว่าทำไมช่วงนี้สิวเยอะขึ้น คือไม่ต้องทักหรอกฉันเห็นอยู่แล้ว ฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงให้มันหายไป เขาไม่สามารถแบบเสกสิวให้หายไปภายในแบบ สามสิบ วิได้ เวลาเราจะทักใครอ่ะควรจะดูว่าสิ่งที่เราทักเนี่ยก่อเกิดประโยชน์ไหม มีทางออกให้เขาไหม ช่วยเขารู้สึกดีขึ้นไหม หรือว่าเขาสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้นได้ภายใน สามสิบ วินาทีไหม กฎเนี้ยที่ตุ๊กเห็นเป็นครูอนุบาลสอนเด็กนะคะ ทุกคำพูดของเราอ่ะมีเอฟเฟกต์กับคนคนหนึ่งเสมอ และสิ่งที่เราพูดไปแล้วเนี่ย มันจะย้อนเวลาเอาคำพูดเรากลับมาเนี่ยมันก็ไม่ได้ ตุ๊กก็ไปถามเรนี่นะว่าเรนี่รู้จัก thirty second rules ไหมเรนี่บอกว่าเรนี่รู้จัก ครูที่โรงเรียนก็เคยพูดถึง ตัวเป็นสิ่งที่ดีนะคะที่จะสอนลูกว่าถ้าสิ่งสิ่งนั้นน่ะเขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ภายใน สามสิบ วิก็อย่าทักดีกว่า เดี๋ยวตุ๊กแปะลิงก์ให้นะคะเผื่อใครอยากจะดูคลิปต้นฉบับ